เราควรจะปล่อยบ้านเช่าเราแบบรายวันหรือว่ารายเดือนดี ก่อนอื่นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องพิจารณานะคะ ก็คือเรื่องของทำเลแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเรา ถ้าบ้านเช่าเราอยู่ในทำเลที่ดี มีความต้องการมาก อยู่ในแหล่งท่องเที่ยว แล้วมีคนหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานะ เราก็สามารถที่จะให้เช่าเป็นแบบรายวันได้นะคะแต่การเช่าแบบรายวันนะคะ เราต้องรู้วิธีในการบริการและก็บริหารผู้เช่าด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีการบริการผู้เช่าที่ดีนะคะ เราก็จะได้รายได้จากค่าเช่าที่สูงกว่าแบบรายเดือน เพราะถ้าสมมติว่าเราให้เช่าแบบรายวัน และมีผู้เช่าเช่าบ้านเราตามจำนวนวันที่กำหนดนะคะ ก็เป็นไปได้ที่จะสามารถได้อัตราค่าเช่าที่สูงกว่าแบบรายเดือนนะคะ แต่ครูฮันน่าก็อยากจะให้ทุกคนที่อยากจะทำบ้านเช่าเป็นแบบรายวันตรงนี้นะคะ อยากจะให้มีการศึกษาข้อมูลแล้วก็ศึกษากฎหมายเพิ่มเติมนะคะ ว่าบ้านประเภทไหนบ้างนะคะ ที่สามารถให้เช่าเป็นแบบรายวันได้นะคะ แต่สำหรับการเช่าแบบรายเดือนนะคะ ก็จะเหมาะกับบ้านที่อาจจะไม่ได้ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวนะคะ มีจำนวนคนหมุนเวียนต่อรายวันไม่มากนักนะคะ แต่ว่าบ้านตรงนั้นของเรานะคะ ก็อยู่ในทำเลดีเหมือนกัน เช่น อยู่ใกล้ออฟฟิศหรืออยู่ใกล้โรงงาน ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ก็จะเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าเป็นสาวโรงงานเป็นต้นนะคะแต่ข้อดีของการปล่อยเช่าแบบรายเดือนนะคะ ก็คือเราจะได้รายได้ทุกๆเดือนนะ โดยใช้แรงงานเพื่อบริหารจัดการไม่กี่วันต่อเดือนเท่านั้นนะคะและไม่จำเป็นต้องบริการผู้เช่าทุกๆวันเหมือนการเช่ารายวันนะคะ ดังนั้นนะคะก่อนที่เราจะทำบ้านเช่านะคะ เราต้องวิเคราะห์ข้อมูลก่อนเบื้องต้นนะคะ ว่าผู้เช่าเราอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ แล้วเราต้องการที่จะปล่อยเช่าเป็นแบบรายเดือนหรือว่ารายวันนะคะ เพราะว่าเราจะได้เตรียมบ้านเช่าของเราให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายนะคะ แล้วเราก็จะสามารถหาผู้เช่าได้เร็วขึ้นนะคะ